ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้ช่างอ้อนมาทุ่งนาครับมาดูทุ่งนาของช่างอ้อนนะครับมีคอกเป็ดครับ มีคอกเป็ด มีคอกไก่ ช่างอ้อนทำเกษตรผสมผสานนะครับ ช่างอ้อนมานาครับมีไก่วิ่งอยู่ครับ นี่คือเกษตรผสมผสานของช่างอ้อนนะครับนี่ดู สวนเกษตรผสมผสานครับมีไก่มีเป็ด ครับ นี่แหละครับคือตัวช่างอ้อนตัวจริง มานี่แหละครับ เห็นไหมครับ นี่คือทางไปนาช่างอ้อนครับ ลงมานี่แหละครับ เดินลุยมาเลยครับ นี่ ลุยทุ่งนามา ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ทุ่งนาของช่างอ้อน เดินมานี่มีแต่ป่าข้าวนก ครับ เดินมาทุ่งนา แล้วก็เดินมานี่ ลุยทุ่งนามา แล้วก็มาดูขึ้นหัวคะนาตรงนี้ นี่ครับ นี่คือทุ่งนาของช่างอ้อนนะครับเนี่ย แปลงนี้สองงานครับแล้วก็เดินมา แล้วก็เดินมาก็ทำบ่อปลาด้วยครับ นี่คือบ่อปลาช่างอ้อนครับ ครับ แล้วก็เดินมา มาดู ทางลงไปนาช่างอ้อนเนี่ยมันลำบากจริงๆนะครับเนี่ย เกี่ยวหญ้าให้งัว หญ้าอย่างดีเลยครับ นี่ครับบ่อปลา มีสองบ่อครับ นี่ครับ ทุ่งนาช่างอ้อนวันนี้จ้างคนงานมา ครับ นี่ครับคนงาน ลงแซมนา เราเดินไปทางนี้อ้อมมานี่กลับมานี่ครับเชิญเลยครับ
อันนี้อะไรต้นตาล
เอาจิไปดูเอาการตานออกจากทุ่งนา ครับนี่ครับทุ่งนาของช่างอ้อน นี่คือคนงานครับ ครับ ดูนะครับ
เขาดักอะไรไปข้างหน้านี่
อันนี้เป็นพิธีดักลอบครับเนี่ย
ข้างหน้าที่ขามไปนั่นน่ะดักอะไร
ดักลอบ อันนี้เขาดักหมาครับไม่ให้หมาวิ่งมา ครับ นี่ครับทุ่งนาของช่างอ้อน ผมจะเดินให้ดูครับ ตรงกลางก็ไม่ต้องแซมมันหรอก มันงอกนิดเดียวเนาะ นี่ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ครับ นี่ นี่คือนาช่างอ้อนครับ ครับ ประมาณสามไร่ สองงาน ดูนะครับ นี่ช่างอ้อนจะลงแซมนาครับ เอามายืนถ่ายกล้องให้หน่อยครับ ทำท่าเฉยๆนี่ นี่ นี่ครับช่างอ้อนจะลงไปแซม ครับ จะเอาให้ตรงเบ้านี้นะครับ
ครับ
จับไว้อย่างนี้ครับเออนี่
ครับครับ
มองดูเห็นอยู่เดี๋ยวช่างอ้อนจะลงไปแซมนา วิธีแซมนาของช่างอ้อนนะครับ ช่างอ้อนน้ำมันลึก ช่างอ้อนจะลงมาแซม แซมตรงนี้
ครับ
ให้ชัดๆเลยครับนี่
ครับ
ถอนก้าอย่างนี้ แล้วก็แซมอย่างนี้ นี่ครับช่างอ้อนครับชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะน้ำมันลึกมาก เราจำเป็นต้องมาแซม แซมนาเขาแซมแบบนี้นะครับ นี่ ช่างอ้อนนี่โอ้ทำนาดีจริงๆดูทุ่งนาช่างอ้อนนะครับพอแซมเสร็จแล้วผมก็ อาบน้ำแล้วก็จะขึ้นไปแล้วครับ นั่นแหละถือว่าอย่างนั้นแหละเดี๋ยวใส่กางเกงก่อน
เฮ้ยก็เห็นกระโปงเลย
ทำไม่เป็นไรไปถ่ายกระปุกไหมก็ถ่ายแต่หน้า ครับ ถ่ายแต่หน้าอย่างเดียว
ถนนมันดีเลยเนาะ
ครับดีครับ
มีดีแต่ชงตรงนี้
อันนี้เรามาดูทำหวานวันที่สิบหกเมษา วันที่สิบหกเมษาแล้วมาดูอีกทีหนึ่งก็ประมาณ วันที่สองที่สามมิถุนา
สาม มิถุนา
หนึ่งเดือนครึ่งหนึ่งเดือนครึ่ง ครับ นี่ครับช่างอ้อนก็คืออย่างนี้แหละครับเป็นคนดี นี่ ครับเสร็จแล้วก็นี่คนงานที่ผมจ้างมาครับวันละหกร้อยครับเนี่ย ครับ
มันทีนี้
เดินมานี่เดี๋ยวอ้อมมานี่ครับ เดินมาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับจะเอาการตาลออกนะลงไปเอาออกดู ครับ ลงไปหิวกันตาลมาแค่นั้นแหละงาน งานเรานี่หญ้าเกี่ยวให้วัวดีจริงๆเลยครับเนี่ย ลงเอาก้านตาลออกมาสองก้านเลยมาวางตรงนี้ นี่คือต้นตาลครับ เนี่ยคนงานเขากำลังลงไป ดูนะครับ เอามาสองก้านเลยเอาลงขึ้นมาบนนี่
มันมีการเดียว
นี่การนี่ข้างหน้านู่น ครับ อันนี้ครับผมให้จ้างคนงานมาช่วยแซมนา เอาก้านตาลมานี่เลยโยนขึ้นฝั่งเลย ครับอันนี้เป็นบ่อคนข้างนากันครับ บ่อปลา ครับ โอ้หญ้าสวยจริงๆเลยครับหญ้าเกี่ยวให้วัว นี่ ครับ เนี่ยเดินมาเก็บก้านตาลออก ครับ นั่นแหละครับ เดินมาเร็วๆจะได้ไปไวๆ ครับ นี่ครับคือทุ่งนาของช่างอ้อนปีนี้สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เมื่อวานวันที่สิบหกเมษายน รู้สึกว่าข้าวมันงอกห่างๆนะครับเนี่ย งอกห่างๆครับ นี่แหละครับคือทุ่งนามันทำยากครับนาเนี่ย มันทำยากจริงๆ คนที่มาเอาข้าวไปกินนี่ส่วนใหญ่จะลำบาก คือขับรถมาแล้วก็เอาไปเลย วันนี้ผมก็ทำผมมาลองเดินอ้อมดูเนี่ย ครับเนี่ย มันก็งอกอยู่ครับเนี่ย ห่างๆอยู่เนี่ย ครับสามไร่สามงานครับเป็นที่ของช่างอ้อน กันงาช่างหล่อ นี่ครับ นี่ ก็ถ่ายให้ดูนี่ครับทางเดินบนถนนที่เดินดูนา ก็มีต้นสแก นี่มีต้นตาล มี มีนาด้วยแล้วก็เดินลงลุยดู นี่ ข้าวก็หนาอยู่ครับนี่ ตรงนี้ก็ว่างเดี๋ยวจะมาถอนแซม นี่ นี่ครับ นี่เดินมา นี่คือทุ่งนาครับมุมต้นตาลเนี่ยต้นตาลมีนกแสลก เกาะอยู่ นี่คือทุ่งนาช่างอ้อนนะครับ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละครับ หว่านวันที่สิบหกเมษา แล้วผมก็เดินมาดูว่า จากสิบหกเมษามาถึงนี่น่ะมัน มันก็เดือนครึ่ง ข้าวมันก็หนาดีอยู่ครับ จำเป็นต้องมาแซมแหละหน่อยนึง อันนี้ก็เดินลัดดูครับเพื่อ อยากรู้ว่า ข้าวมันมีก้ามีอะไรเดี๋ยว ให้ก้ามันต้นแข็งก่อน แล้วเราก็จะมาแซม ครับ มันจะมีที่ว่างอยู่หน่อยนึงอะตรงนั้นมันเป็นรอย รอยรถไถ ซึ่งดูแล้วมันก็ งามอยู่ครับนี่ นี่ตรงนี้จะต้องแซมครับนี่ ประมาณเดินนี้ ระหว่างนี้ครับนี่จะต้องแซม นี่ ข้างหัวคะนามันก็งามอยู่ ครับ โอ้ นี่ครับ ผมถ่ายให้ดู ว่า ตอนยามเกี่ยวจะมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ทำ หนึ่งเดือนครึ่งมาดูครั้งหนึ่ง เป็นข้าวหอมมะลิ ครับ นี่แหละครับ ผมเองผมก็ อายุหกสิบหกปี ทำนาได้ขนาดนี้ก็ ก็ถือว่า เหมาะสมอยู่ ครับ จ้างคนงานมาแซมก็จะประมาณ สามร้อยบาท ถึงห้าร้อยบาท ครับ นี่ครับ
วัดบุญงามกันเนาะ
งามอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้นาคนอื่น เขาก็ทำพร้อมกันแหละแต่เขานาลึก ครับ ช่างอ้อนขอจบคลิป ครับ นี่ครับขอจบคลิปไว้ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับ นี่ผมจะถ่ายรูปให้ดูธรรมชาติ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดซับตะไคร้ ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับสวัสดีครับ